สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราพาทุกท่านมารับชม รถทาทานาโนปี ศูนย์เก้า นะคะ เป็นรถกระบะเกียร์ธรรมดาค่ะ ราคาถูกๆเบาๆนะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เครื่องใช้งาน สอง ระบบนะคะทุกท่าน แก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี ค่ะ เครื่องดีช่วงล่างแน่นแจ้งลงเล่มเรียบร้อยนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะภายในสวย รถยังไม่ได้ล้างนะคะ ทำความสะอาดนิดหน่อยก็เอี่ยมแล้วนะคะทุกท่าน เจ้าของบอกว่าประหยัดกว่าน้ำมันเยอะเลยนะคะ รถสภาพค่อนข้างโอเคนะคะ ท่านใดที่ต้องการใช้รถกระบะทาทานะคะ ไปทดลองใช้งานกันนะคะ สามารถติดต่อไปดูรถกันได้นะคะ ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ รูปโฉมก็สวยงามนะคะ ภายในก็ดูดีค่ะ กว้างๆเลยนะคะ ใช้งานมาน้อยนะคะ เพียงแสนกว่าโลเท่านั้นเองนะคะทุกท่าน เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ ภายในกว้างๆนั่งสบายกระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ตอนครึ่งค่ะคันนี้ เอกสารครบพร้อมโอนนะคะ เป็นชื่อของผู้ขายเองนะคะ ภาษีพรบเต็มค่ะ สนใจสามารถเดินทางไปทดลองขับกันก่อนได้นะคะ ที่จังหวัดกำแพงเพชร ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดดูรถทดลองขับเพื่อประกอบการตัดสินใจกันค่ะ ถ้าถูกใจต้องไปดูด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ ไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ